ไปดู ตำรวจที่ชลบุรีจับกลุ่มแก๊งอมยิ้มครับคุณนัทคุณผู้ชมที่เป็นแก๊งอมยิ้มเนี่ยเพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เลยอายุ 15 ปี 16 ปี 14 ปีก็มีเหมือนกันนะครับตัวหัวหน้าแก๊งคุณผู้ชม 15 ปีเพิ่งทำบัตรประชาชนเองเนี่ยแหละนะครับมีพวกอีก 2 คนทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ปั๊มปตท.ริมถนนสุขุมวิทที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเพราะว่าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟีโน่และไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟที่จอดอยู่ในปั๊ม ตำรวจไปติดตามตัวมาได้เจอแถวบ้านร้างในซอยเมืองทองตำบลบ้านสวนที่ชลบุรีเนี่ยแหละครับ หัวหน้าแก๊งอมยิ้มบอกว่าเคยต้องโทษคดีลักรถจักรยานยนต์เพิ่งจะออกจากสถานพินิจมาได้ปีเศษชักชวนพรรคพวกมาขโมยรถจักรยานยนต์อีกรอบหนึ่งจนถูกจับนะครับ ซึ่งลักษณะของพฤติการก็คือก่อนจะออกมาทำผิดต้องอมยิ้มเพื่อปลุกใจก่อนลงมือขณะที่ตำรวจชลบุรีกล่าวให้ข้อมูลนะครับเตือนกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนควรจะล็อกคอให้ดีใช้เครื่องป้องกันเพื่อไม่ให้ถูกขโมยจอดก็อย่าไปจอดในที่ลับตาคนนะครับนี่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่เลยนะครับตั้งเป็นแก๊งอมยิ้มซะแล้วครับ